สวัสดีครับ ผมพีทครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับกรกฎาคมแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนด้วยนะครับ แต่ว่าตลาดทองคำนั้นไม่ได้หยุดนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะแต่ท่านอาจจะยังไปเที่ยวอยู่ ส่วนใครที่ยังเทรดอยู่ก็ลองใช้ไอเดียนี้มุมมองนี้เป็นไอเดียประกอบการเทรดได้นะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เมื่อวานต้องบอกว่าหน้าหน้าแตกเลยนะ เพราะว่าไม่คิดว่าทอราคาทองคำมันจะเทลงมาเลยทีเดียว ก็คิดว่ามันอาจจะเด้งสักขาหนึ่งแล้วก็ลงมาเลย ปรากฏว่ามันทิ้งตัวลงมาเลยนะครับ คิดว่าถ้าใจดีคือถ้าเด้งขึ้นมาเนี่ยน่าจะได้ตังค์กันแทบทุกคนนะครับ แต่ทีนี้มันไม่ได้เด้งขึ้นมา มันก็มีการทิ้งตัวหลุดแนวรับสำคัญที่บอกไว้ว่าถ้ามันหลุดประมาณ หนึ่งเจ็ดหกสาม ถ้าผมจำไม่ผิดนะราคามันมีโอกาสที่จะ ลงแรง แล้วปรากฏว่า ก็ลงมาทีเดียวเลย แล้วตอนนี้เริ่มมีการ rebound แล้ว เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มุมมองสถานขึ้นมีอะไรบ้าง แล้วก็ไอเดียในการเทรดของวันนี้เพิ่มเติม นะครับ ก็เช่นเคยครับ ใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในพูดคุยในกลุ่มเทรดด้วยกัน เราสามารถ เลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะ จะมีในส่วนของตัว แสดงคำว่าเพิ่มเติมนะ จะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะ ตรงนี้จะเป็นไลน์กลุ่มไว้พูดคุยแผนของ Crypto แล้วก็ทองคำ โดยตัวทองคำเราจะมีการอัปเดตคลิปวิดีโอไอเดียการเทรดให้ตลอดนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้มุมมองการเทรดไอเดียการเทรดแบบเนี้ยก็ลองทักเข้ามาได้ ตัวนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรา support ให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ลองทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขทางแอดมินดูได้ ส่วนใครที่เกิดว่ายังไม่เคยมีบัญชีแต่อยากลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้นะ สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีตรงนี้ได้เลย นะครับ ในส่วนของใครที่เคยมีบัญชีอยู่แล้ว อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกัน ก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็เพียงแค่แจ้งย้ายนะครับ หมายเลขผู้ดูแลมาที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งสามแปดสาม นะ ตรงนี้แจ้งทางแชทหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง ไลน์ได้ จะมีเจ้าที่คอยแนะนำอยู่ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูที่กราฟของตัวทองคำกัน นะครับ กราฟของตัวทองคำ ราคาทองคำเนี่ย เมื่อวานเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ค่อนข้างโหดนะ ค่อนข้างโหดเลยนะครับ ราคาเนี่ย ไหลลงมา เรียกได้ว่า เป็นสองแท่งแดงเลยนะครับ สองแท่งแดงเลย ถ้าเราดูจาก day เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตภาพของภาพระยะกลางนิดนึงนะครับ ในส่วนของ time frame month เนี่ย เมื่อวานเราพูดภาพคร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ยังยังก้ำกึ่งอยู่ว่าเราอาจจะเป็น segment ที่สี่เพื่อขึ้น segment ที่ห้าไหม หรือว่าจะเป็นการพักตัวของ segment ของขาลง นะครับ ใครที่อยากดูรายละเอียดก็ลองไปย้อนคลิปของเมื่อวานดูได้นะครับ ทีนี้ ในส่วนของวันนี้เนี่ย เรากลับไปดู time frame week กันเลย ในส่วนของ week เนี่ยเราได้ วางไอเดียไว้อยู่ประมาณคร่าวๆอยู่สองไอเดียหลักๆนะครับ ก็คือ เคสที่ อ่าขาลงชุดเนี้ยจบแล้วก็คืออาจจะเป็นอ่าให้เป็นสามเคสละกันก็คือไอเดียที่หนึ่งก็คือยังมองชุดเนี้ยยังเป็นเทรนชุดเดียวกันอยู่ก็คืออาจจะเป็น A B C D E ในเรื่องของ expanding triangle ชุดนี้ จบชุดนี้เราก็อาจจะมีการดีดอ่าอันนี้คือไอเดียที่หนึ่งตอนนี้ถ้าจบขาอะไรครับ A B C D ขา D ก็อาจจะมีการลงขา E นะครับอันนี้ไอเดียที่หนึ่งก็คือลงขา E แต่มุมมองเนี้ยข้อสังเกตก็คืออย่างที่ผมบอกโครงสร้างภายในเดี๋ยวเราต้องไป drop ดูทีหนึ่งว่ามัน support รหัสสามของ triangle มากน้อยขนาดไหนที่เราใช้น้ำหนักของเคสนี้ไอเดียที่สองนะครับก็คือเคสที่มองว่าชุดนี้อาจจะลงมาเป็น A B C ธรรมดาคือตัวนี้คือขา A นะครับตรงนี้คือ A วงเล็บตรงนี้คือ B วงเล็บแล้วก็กำลังลงขา C วงเล็บอันนี้ก็เป็นเคสการลงปกติซึ่งใน B วงเล็บก็จะมี A น้อย B น้อยแล้วก็ C น้อยถ้าจบ C น้อยเนี่ยเจอเจอทำให้ B ตรงนี้จบแล้วเจอขา C ก็อันนี้ก็มีโอกาสที่ลงได้เร็วและแรงด้วยเคสที่สามก็คือตามขาลงเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าสองเคสเนี่ยตามขาลงและ C วงเล็บ E นะครับส่วนเคสที่สี่อ่าโทษทีครับเคสที่สามเนี่ยอันนี้จะเป็นเคสที่มองขึ้นนะครับจะได้เราจะได้ไม่แบะจนเกินไปก็คือเคสนี้มองว่าตัวนี้เป็น segment ที่หนึ่งจบ segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่จบแล้วตัวนี้อาจจะเป็นการเป็นโครงสร้างภายในซึ่งอาจจะเป็นแค่ขาแรกนะครับซึ่งอาจจะเป็นขา A ย่อ B แล้วขึ้น C หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งย่อสองขึ้นสามหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อขึ้นขา C ในโครงสร้างถ้าเป็นโครงสร้างของรหัสสามก็อาจจะเป็นแค่ขา A แล้วอาจจะเป็นการย่อ B ตัวนี้อาจจะเป็นการแค่ย่อ B อ่าผมตามเป็นขา B เพื่อขึ้นขา C ในเงื่อนไขของการย่อ B ชุดนี้ก็คือไม่ควรปรับตัวลึกนะครับก็คือวัดอย่างน้อยทั้งชุดเนี้ยถ้าจะเป็นเทรนขาขึ้นที่ดีผมมองว่าชุดนี้ไม่ควรย่อต่ำกว่าแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo ชุดนี้หรือไม่เกินอย่างน้อยไม่ควรเกิน หกสิบจุดแปด ก็คือแนวอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งเก้าสองแปด เนี่ยโอเคพอรับได้แต่ถ้าต่ำกว่านี้มุมมองภาพขาลงสองเคสแรกเนี่ยมันจะมีโอกาสมากกว่านะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีโอกาส confirm นะว่าตรงนี้ที่เราเคยตามว่าเป็น impulse อาจจะจบนะใช้คำว่าอาจจะจบนะครับหรืออาจจะเป็นแค่โครงสร้างของคลื่นสี่อยู่ถ้าเราใช้จาก time frame week นะครับก็คือเราเห็นว่าตัวนี้มีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment แล้วตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่สี่หรือเปล่าแล้วอาจจะมี segment ที่ห้าไหมอาจจะเรามาดูโครงสร้างด้านในกันนะครับโครงสร้างด้านในกันหมายความว่าสี่ยังไม่จบยังลุ้นขึ้นห้าได้อยู่นะครับยังลุ้นขึ้นห้าได้อยู่แต่เงื่อนไขก็คือไม่ควร overlap หัวหนึ่งด้วยจะจะจะได้บ่งบอกของเทรนขาลงที่ดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา drop ดู time frame day ครับ พอเรา drop มาดู time frame day เนี่ยโครงสร้างของราคาที่เราบอกว่าตัวนี้คือขาที่สี่ตัวนี้คือหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ขึ้นห้า segment ถามว่ามุมมองนี้ยังได้อยู่ไหมได้อยู่นะเพราะว่า คลื่น คลื่นสี่เนี่ยก็ยังไม่ได้ overlap หัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไซส์เนี่ยโอเคมันใหญ่กว่าแต่ข้อสังเกตนิดนึงในเรื่องของ logic ก็คือ ไอชุดเนี้ยที่ไซส์ใหญ่กว่าเนี่ย ขนาดไซส์ใหญ่กว่าเนี่ยแปลว่ามันอาจจะทำให้เกิดคลื่นขยายได้นะครับเพราะว่าชุดเนี้ยโอเค ในรูปแบบของการ retest retest ลึกนะครับ retest ลึกด้วยอาจจะเข้าข่ายในรูปแบบของแฟลตอ่าไม่เกิน หกสิบจุดแปด อาจจะเป็นซิกแซกนะครับ retest ลึกแล้วก็มีแรงขายมากนะครับแต่แต่ถ้าดูจากทรงอย่างเงี้ยอาจจะทำให้การขึ้น new high อาจจะยากหน่อยนะครับถ้าดูทรงแบบนี้นะ แต่ด้วยด้วยขนาด size degree ที่มันใหญ่เนี่ยถ้ามันจะขึ้นเนี่ยผมว่ามันขึ้นทำ high ได้อยู่นะครับกรณีถ้าเกิดว่าตัวนี้จะเป็นขึ้นหนึ่ง เป็นขาสองเป็นขาสาม อ่ะขาสามขาสี่แล้วขึ้นขาห้านะครับ ภายใต้เงื่อนไขคือถาม overlap หัวหนึ่งได้ไหมได้นะครับ overlap ลงมา overlap ได้ไม่ไม่ผิดนะครับ ที่จะขึ้นต่อแต่ว่าไซส์เนี่ย ถ้าดูแล้วเทียบมันอาจจะดูใหญ่นิดนึงนะอาจจะดูใหญ่นิดนึงอาจจะเป็นคนละ segment เพราะฉะนั้นข้อควรระวังของมุมมองนะตอนเนี้ย ถ้าใครที่จะตามขาขึ้นเนี่ย อ่าต้องระวังนะครับอาจจะต้องมีจุดกลับตัวที่ดีนิดนึงเพราะว่ามันมี upside จำกัดมันมีขาขึ้นอีกแค่อีกขาหนึ่งนะครับที่ขึ้นได้แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องรอกราฟเฉลย แต่ขาลงอย่างที่ผมบอกว่ามันมีทั้งสองเคส นะครับมีทั้งสองเคสถ้าเกิดว่าตรงนี้ อ่าเราเราวัดแล้วมันเป็นคลื่นสามได้เพราะว่าเราเช็คตรงนี้ว่ามันเป็นคลื่นขยายได้ เนี่ยคลื่นขยายได้ คลื่นสี่อ่าลองดูว่ามัน orientation rule ไหมถ้าเป็น impulse นะครับสองเป็นสองเป็นอะไรสี่เป็นอะไร นะครับแต่ทีเนี้ยข้อควรระวังของขา sell นิดเดียวก็คือถ้าชุดนี้มันเป็นโครงสร้างของ A ใช่ไหม แล้วตรงนี้เป็นโครงสร้างของ B ระวังนะมันขึ้นขา C มันขึ้นทะลุไปแบบนี้เลยเพราะฉะนั้น ใครที่ จะ sell เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงในในช่วงนี้นะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยยังมองว่ายังมี downside อยู่นะเดี๋ยวเรามาตามชุดนี้ก่อนว่า ไอ้ B ตรงนี้มีโอกาสจบหรือยังใน B ย่อยตรงนี้ถ้าเรามาตามต่อตรงนี้อาจจะมี A น้อย B น้อยแล้วเดี๋ยวมาตามขา C ต่อได้อีก ชุดนี้นะว่ามีโอกาสลงได้ถึงไหนส่วนถึงต่อให้มันเป็นอันนี้เป็นเคสที่มีโอกาสขึ้นนะ ส่วนเคสที่มองขึ้นต่อเลย มองว่าชุดนี้ยังไม่จบก็คือก็ต้องมาตามขาอยู่ดีก็คือตัวนี้ A B C แล้วถ้าจบตัวนี้จะเป็นขึ้นสี่เพื่อขึ้นห้าหรือว่าอาจจะเป็นแค่โครงสร้างของ A B C ของคลื่นสองเพื่อปรับลงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตรงนี้แต่ถ้าไซส์มีความใหญ่มากไอ้น้ำหนักของเคสขึ้นสองเพื่อหรือหรือขา B เพื่อขึ้นขา C เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่า ไอ้ความต่างของของชุดนี้คืออะไรก็คือถ้าเป็น A N A ย่อ B ขึ้น C เนี่ยหรือเป็นสองขึ้นสามเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ย upside ในการขึ้นจะมากกว่าสี่เพื่อขึ้นห้าเพราะห้าเนี่ยมันอาจจะแค่แตะ high แล้วลงหรืออาจจะแค่เคลียร์ตรงนี้แล้วลงได้เลย อันนี้คือความต่างแค่นั้นเองที่ผมอยากจะเทียบเพราะฉะนั้น ตอนเนี้ย สิ่งที่เรามาโฟกัสเรามาโฟกัสชุดนี้ก่อนนะครับถ้าตัวนี้คือขา C ใช่ไหมมันมันบ่งบอกถึงทั้งสองชุดเลย โครงสร้างด้านในตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B ตัวนี้คือขา C อ่าใน logic ถ้าเกิดว่ามันเป็นโครงสร้างของ non นะครับเอาความเท่ากันก่อนนะครับ โครงสร้างชุดนี้ลงมาได้สมส่วนแล้วนะครับสมส่วนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้ถามว่ามันเป็น C ที่ปรับลึกได้ไหมก็ลงได้ประมาณถึงหนึ่งเก้าสองสี่เลยหนึ่งเก้าสองสี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดูโครงสร้างของ time frame สี่ชั่วโมงต่อนะเพื่อไล่ดูว่าตรงเนี้ยมันมันจบขา C แล้วหรือยัง นะครับในโครงสร้างของขา C นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีน่าจะมีหนึ่ง segment สอง segment และสาม segment อันนี้เป็น segment ที่สี่ เพื่อลง segment ที่ห้าหรือเปล่า หรือว่าตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างย่อยของขา C ของชุดขาขาลงใหญ่ซึ่งตอนเนี้ย ถ้าเราเทียบตรงนี้คือขา C เนี่ยไซส์ตรงนี้เริ่มมีความใหญ่เลยนะ แต่ว่าใหญ่ใหญ่อย่าให้เกินอ่าขอบเขตของประมาณก้อนเนี่ย ถ้าจะเป็นไซส์ของโครงสร้างย่อยถ้าจะเป็นขึ้นหนึ่งน้อยย่อสองน้อยเพื่อลงสามน้อยสี่น้อยห้าน้อยเนี่ย อ่านี้ได้หรืออาจจะเป็นการลงของรูปแบบของหนึ่ง extension ก็ได้นะถ้าเกิดเรามองว่าชุดนี้มีความยาวแล้วก็อาจจะเป็นขึ้นสองนะครับอาจจะมีสาม สี่ แล้วก็ลงห้าแบบนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้น ส่วนตัวเนี่ยยังมองว่าเป็นโอกาสเด้งเพื่อลงต่ออยู่นะครับเด้งเพื่อลงต่ออยู่เดี๋ยวเราลองมาตามโครงสร้างด้านในต่อของ time frame หนึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้พอเรา drop ไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย เริ่มมีการ rebound นะ ชุดเนี้ย ตรงนี้อาจจะเป็น ถ้าตรงนี้เป็น segment ชุดเดียวกันใช่ไหม หนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้เป็นขาที่สี่ รูปแบบของ อาจจะมีขาที่ห้าได้หรือตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันก็คืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งนะครับอาจจะเป็นปรับของขึ้นสองอยู่ เพื่อลงเป็นขึ้นสามของขา C เพราะฉะนั้นอาจระมัดระวังตรงนี้ด้วย ถ้าสองจบเนี่ยอาจอาจจะมีขึ้นสามขยายได้ส่วนตัวเนี่ยมองว่า มีโอกาสเพราะตรงนี้อาจจะเป็นแค่ขา A แรกหรือเปล่าหรืออาจจะ sideway ก่อนมี B มี C แล้วค่อยลงหรืออาจจะลงเลยก็ได้ ถ้าตรงนี้มีแท่งกลับตัวใครจะ bet เนี่ยผมมองว่าตรงนี้ลุ้นได้ แต่ต้องยอมรับเงื่อนไขว่ามันมี upside ในการขึ้นเนี่ยขึ้นได้ ได้หมดเลยนะในในโซนการ rebound ตัวนี้ถึงที่หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสองเพราะนั้นถ้าเกิดเจ้าจะให้ดีอาจจะรอแท่งสี่ชั่วโมงกลับตัวก่อนก็ได้ครับแต่อาจจะต้องรอรับจุด cut ที่หนึ่ง นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเรามาดูของรอบ Sto ตอนนี้ Sto ของสี่ชั่วโมง oversold แล้ว หนึ่งชั่วโมงขึ้นมา overbought เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสนะ แต่คิดว่าส่วนตัวก็เลยมองว่าถ้าเราจะ short เนี่ยอาจจะรอดูโซนนี้น่าจะ play safe หน่อย นะครับก็คือ ส่วนตัวเนี่ยตอนนี้หน้างานตัวนี้อาจจะรอเล่นหน้า sell นะถ้าราคาขึ้นมาโซนนี้หนึ่งเก้าหกสองถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสี่อาจจะจังหวะในการเข้าระวัง cut ที่หนึ่งเก้าแปดหกแล้วก็ถ้าเกิดว่าหรือว่าตรงนี้มีแท่งกลับตัวของหนึ่งชั่วโมงอาจจะจังหวะในการเข้าไม้เล็กๆไปก่อนนะเพื่อกันว่า ในการทิ้งตัวลงของคลื่นสามชุดนี้ หรืออาจจะเป็นขา C ของชุดนี้นะครับ ส่วนแนวรับถ้าเป็นขา C อาจจะมีการเด้งตรงนี้ได้ก็คือ หนึ่งเก้าสองแปด นะครับ เป็นแนวรับที่มีโอกาสเด้งได้นะครับ แล้วก็อาจจะกลับตัวได้เหมือนกัน หนึ่งเก้าสองแปด หนึ่งเก้าสามสี่ เป็นแนวที่ลุ้นได้ แต่ระวังนะครับ อาจจะมีการทิ้งตัวลงมาต่อเลย อาจจะมาถึง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าสองศูนย์ เป็นแนวที่มีนัยยะมากกว่ามีโอกาสเด้งหรือกลับตัวได้โซนนี้ หรือว่าเคสก็คือมาได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เลยครับกลมๆเนี่ย อันนี้คือราคาเนี่ยสามารถลงมาได้หมดเลย ในภาพระยะสั้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าหน้า sell ยังได้เปรียบขึ้นมาเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนที่น่าสนใจในการเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short เพื่อหา target โซนนี้หรือโซนนี้ ส่วนถ้าลงมาส่วนตัวเนี่ยอาจจะรอเล่น เล่นหน้า buy ตรงนี้นะครับอาจจะได้เล่นรอบเด้งสั้นๆ ส่วนตรงนี้ถ้ามีแท่งกลับตัวก็อาจจะหาจังหวะเข้าได้ อันนี้แล้วแต่แผนของแต่ละคนเลยนะว่ารับความเสี่ยงได้ตรงไหน นะครับ ถ้าราคาลงมาเลยเนี่ยตรงนี้อาจจะเด้งได้ นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวทองคำในวันนี้ก็ หวังว่าจะเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการเทรดในวันนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ